บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด มี ห้า ข้อนี้ได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม วันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้จะมีคนที่ได้เงิน สี่ร้อยสิบห้า บาทนะครับ โดยเงินตรงนี้จะเข้าให้กับคุณอย่างแน่นอน มาดูกันว่าเป็นตัวคุณหรือเปล่า ง่ายๆเลยคือคุณเพียงแค่ต้องมี ห้า ข้อนี้เท่านั้นนั่นเองครับ โอเค เราเช็คไปพร้อมกันทีละข้อนะครับว่าคุณมีหรือเปล่า ถ้ามีคุณจะได้เงินอย่างแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อเลยนะครับ มาเริ่มกันในส่วนข้อที่หนึ่งครับ ข้อแรกที่คุณจะต้องมีเนี่ย คุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับ โดยการที่คุณจะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ จะดูได้อย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆครับ คุณจะต้อง ลงทะเบียนต้องผ่านครับ การลงทะเบียนในรอบที่ผ่านมา คุณจะต้องลงทะเบียนแล้ว ผ่านเรียบร้อยสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ หากคุณลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านนะครับ คุณจะ ไม่ได้ ในส่วนตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องลงทะเบียนให้ผ่านนะ ข้อแรกนะครับ หลังจากคุณลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับ ต่อไปคุณต้องตรวจสอบคุณสมบัติ ให้ผ่านด้วยนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบว่าคุณสมบัติคุณผ่านตรงตามเกณฑ์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องตรวจสอบให้ผ่านนะครับ หากการตรวจสอบคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะทำให้คุณไม่ได้ คุณก็ต้องไปยื่นอุทธรณ์ผล พอยื่นอุทธรณ์ผลแล้ว ถ้าผลลัพธ์ออกว่าผ่านก็คือผ่านนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ อันที่ต่อมาคือตรวจสอบว่าผ่าน จากนั้นก็คือการยืนยันตนเนี่ย คุณต้องยืนยันตน ให้ผ่านเรียบร้อยด้วย หากคุณยืนยันตนไม่ผ่านไม่สำเร็จ ก็จะทำให้คุณ ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็สำคัญ เพราะว่าบางคนเนี่ยพลาดกันตรงนี้ง่ายๆเลยก็คือการยืนยันตน ไม่ได้ไปยืนยันตนให้เรียบร้อยให้สำเร็จนะครับ ก็เลยไม่ ให้ก็คือไม่ได้อะครับพูดง่ายๆ ถ้าไม่ได้ยืนตนมันก็ไม่ได้ นั่นเองครับ โอเค นี่ก็คือในส่วนตรงนี้ นั่นเองครับ ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณผ่านหมดลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน แล้วก็ยืนยันตนผ่าน คุณก็จะผ่าน นั่นเองครับ อ่า ต่อไปมาในส่วนของข้อที่ สอง ข้อแรกคุณผ่านหมดแล้วมีหมดก็คือผ่านครับ ข้อสอง คุณได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีแล้วสำเร็จ คุณเคยลงทะเบียนไหมสิทธิ์ค่าไฟฟรีนะครับ คือทุกคนเนี่ยที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณจะมีสิทธิ์ตรงนี้ทุกคนครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ได้สิทธิ์ เพราะว่าคนที่ได้สิทธิ์ตรงนี้จะต้องเป็นคนที่ ลงทะเบียน รับสิทธิ์ตรงนี้เท่านั้นนะครับ หากคุณมีทุกอย่างเลย แต่คุณไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรงนี้ ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟ ฟรีนะครับ คุณจะไม่ได้นะ ดังนั้นเนี่ย คุณ หากคุณลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟรีแล้ว คุณจะได้ตรงนี้ ซึ่งค่าไฟฟรี ก็จะมีการให้คุณเนี่ยสามร้อยสิบห้าบาทนะครับโดยตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับคุณการใช้ไฟของคุณนะครับถ้าคุณใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทในเดือนนั้นอย่างเช่นเดือนนี้มีนา คุณใช้สมมุติใช้สี่ร้อยคุณจะไม่ได้ลดเลยนะครับถ้าใช้สามร้อยบาทอย่างเงี้ยสามร้อยสิบสี่บาทเนี้ยอันนี้คือได้ฟรีไปเลยนะครับก็ ก็เหมือนคุณได้เงินครับได้ใช้ไฟฟรีสามร้อยหากใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็ใช้ฟรีไปเลยนี่คือข้อที่สองแต่คุณต้องผ่านการลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟให้เรียบร้อยซึ่งหลายท่านก็ทำการให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่หลายท่านที่ยังไม่ทำ วิธีการทำนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้หลังวิดีโอนี้คุณสามารถไปทำตามได้เลยนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนข้อที่สองได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีและสำเร็จ ต่อไปข้อสาม ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรี แล้วสำเร็จนะครับค่าน้ำประปาเนี่ยจะแตกต่างกับค่าไฟนะครับก็คือให้หนึ่งร้อยบาทแต่ห้ามใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทเหมือนกัน แต่ก็คือถ้าสมมติคุณใช้น้ำเนี่ยไปสามร้อยคุณก็ได้ลดหนึ่งร้อยแต่ถ้าใช้น้ำไปถึงหนึ่งร้อยใช้น้ำฟรี ไปเลยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยใช้น้ำไม่ได้เยอะมากในแต่ละเดือนก็จะได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ คือถึงแม้ว่าคุณ คือแยกกันนะครับระหว่างค่าน้ำกับค่าไฟนะครับเพียงคุณใช้ไม่เกินยอดที่มีการบอกมาตรงนี้ ก็จะถือว่าคุณได้สิทธิ์ในส่วนตรงนี้เรียบร้อย นั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อที่สามครับ คุณได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปา ฟรีแล้วสำเร็จ ก็จะได้ในส่วนตรงนี้นั่นเองครับ นี่คือในส่วนข้อที่สามลงทะเบียนลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีแล้วสำเร็จครับก็ได้อีกหนึ่งร้อย เมื่อกี้สามร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยรวมเป็นสี่ร้อยสิบห้าแล้วเห็นไหมครับถ้าคุณลงทะเบียนเพียงทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟรีแล้วสำเร็จเรียบร้อยคุณก็จะได้สูงสุดสี่ร้อยสิบห้าแต่ก็อย่างที่บอกว่าจะไม่ได้เป็นเงินสดจะได้เป็นการไม่ต้องจ่ายในเดือนนั้นหรือเป็นส่วนลดของสำหรับค่าน้ำนะครับค่าไฟก็ไม่เกินสามร้อยสิบห้านั่นเองครับ โอเค แล้วก็ข้อที่สี่ครับคุณเนี่ยจะต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าต่อเดือนครับถึงจะใช้ไฟฟรีไปเลยผมก็ได้อธิบายไปแล้วแต่ก็ย้ำอีกกันอีกที ถ้าหากคุณใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าเช่นสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยหรือห้าร้อยหรืออาจจะเป็นหกร้อย เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดือนนั้นคุณก็ต้องรับผิดชอบการจ่ายไปด้วยตัวเองนะครับแต่หากคุณใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้านะกรณีนี้เนี่ยคุณก็จะได้ใช้ฟรีรัฐก็จะช่วยจ่ายให้กับคุณไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่รัฐช่วยคุณ สำหรับคนที่มีสิทธิ์อยู่ตรงนี้นะครับสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองนี่คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีส่วนลดหนึ่งร้อยบาท ใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยก็ใช้ไฟใช้น้ำฟรีไปเลยอย่างที่ผมเล่าให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ดังนั้นถ้าคุณใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าลดหนึ่งร้อยใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อยใช้ฟรี ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำในเดือนนั้นบิลมันก็จะไม่ขึ้นมานะครับคุณก็ไม่ต้องจ่ายเงิน ในส่วนตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะ หากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟฟรีเนี่ยต้องไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับต้องลงทะเบียนด้วยไม่ใช่อยู่ๆได้เลยนะครับทุกคนจะต้องทำการลงทะเบียน เพราะว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่รัฐ ออกมาช่วยคุณนะครับก็เอามาช่วยในส่วนตรงนี้ดังนั้นเนี่ยหากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีค่าไฟฟรี ลงทะเบียนให้เรียบร้อยแต่เดือนนี้อาจจะไม่ได้สิทธิ์นะครับก็ต้องรอได้ใช้สิทธิ์ในเดือนถัดไปเดือนหน้านั่นเองเดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันทั้งห้าข้อ วันที่ สิบแปด มีนาคม หกสิบเจ็ด นะครับมี ห้า ข้อนี้ได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า หนึ่ง คือได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ผ่านทุกอย่างไม่ว่าจะลงทะเบียนตรวจสอบมายืนยันตัวตน สอง คือได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีแล้วสำเร็จ ก็จะได้สามร้อยสิบห้า สาม ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำฟรีก็จะได้หนึ่งร้อยแต่ห้ามใช้น้ำกับไฟเกินสามร้อยสิบห้านะครับสี่ ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าต่อเดือนใช้ไฟฟรีไปเลย ห้า ใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนส่วนลดหนึ่งร้อยบาท ก็ เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดใช้น้ำไม่เกินหนึ่งร้อย ก็ใช้น้ำฟรีไปเลย รวมน้ำกับไฟสามร้อยสิบห้าไฟสามร้อยสิบห้าน้ำหนึ่งร้อยรวมเป็นสี่ร้อยสิบห้าบาทที่คุณจะได้สิทธิประโยชน์ครับนี่ข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ